เพื่อนๆเคยเจอไหมครับ จะรดน้ำต้นไม้แต่ละทีก๊อกน้ำก็อยู่ไกล สายยางอยู่นี่ เราต้องเที่ยวปิดเที่ยวเปิด พอจะปิดก็อยากใช้น้ำแต่พอจะเปิดต้องเดินไปเปิดไกลๆ แล้วเราจะทำยังไงล่ะThongLue ให้การปิดเปิดน้ำเป็นเรื่องง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียว มันจะมีขั้นตอนการทำยังไง ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนแรกสำหรับวิธีการปิดเปิดก๊อกน้ำถ้าสายยางอยู่ไกล เราต้องเดินบ่อยๆเพื่อนๆ เดินไปเดินมาเพื่อจะทำการปิดเปิด ให้เพื่อนๆทำแบบนี้ การปิดเปิดน้ำจะเป็นเรื่องง่าย ๆ ให้เพื่อนๆหาขวดโออิชิมา เราจะตัดเอาเฉพาะส่วนข้างบนแบบนี้นำมาหนึ่งอัน มีแบบนี้แล้ว ให้เราเตรียมฝาเฉยๆมานะครับ ฝาแบบนี้มาหนึ่งอันเหมือนกันครับ ต่อไปให้เราทำการเจาะรูตรงฝานะครับเพื่อนๆนี่ เจาะไปเลยหาเป็นเข็มThongLueเจาะให้ดูมันนี้ เราจะทำการเจาะแบบนี้เพื่อนๆ จะได้หน้าตาเก๋ๆแบบนี้เลย ต่อไปให้เราหาท่อ พี วี ซี ขนาดสี่หนมา จะสั้นจะยาวก็ได้ แต่ThongLueมีแค่นี้ เอาแค่นี้พอ ทำการลนไฟครับ นำปากขวดมาสวมเข้าแบบนี้ หาเป็นเชือกมาร้อยตรงฝาเพื่อนๆ ข้างๆเนี่ยเราเจาะรูเล็กๆไว้ ร้อยเข้าไป ให้เรานำมามัด ใส่ตรงนี้เลยครับนี่ จะได้หน้าตาเก๋ๆแบบนี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น แล้วมันจะใช้งานยังไงล่ะThongLue เราก็นำไปประกอบเข้ากับสายยางเลยครับ ให้เรานำมาต่อเข้ากับสายยางแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ ต่อด้วยกาว ทากาวให้แน่นหนาถาวรเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ให้เราไปเปิดน้ำเลยครับนู่นก๊อกน้ำอยู่ไกลๆนู่นนะพอเราเปิดน้ำเพื่อนๆปุ๊ยอย่างดีเลย นี่ นี่ น้ำของเราก็เป็นฝอยแบบสวยงาม เพื่อนๆดูดิปุ๊ยอย่างดีอะสมมุติว่าเราต้องการจะพักการใช้น้ำแต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ย มันก็เป็นการเปลืองน้ำโดยใช่เหตุ เราจะปิดใช่ไหม ก็แค่นำฝา มาปิดปั๊บเข้าไป ง่าย ง่ายมากเพื่อนๆ ถ้าไม่อยากให้โดนเรา เราก็ออกห่างๆตัวนิดนึงอ่ายื่นมือไปปิดปั๊บเข้าไป เราก็จะได้เป็นหัวฝักบัว หัวฝักบัวแบบนี้ปุ๊ยถ้าจะปิดน้ำชั่วครั้งชั่วคราว เราก็หมุนหัวฝักบัวออกปั๊บทำการปิดน้ำไว้ปั๊บง่ายมากเพื่อนๆ ไม่ต้องเดินให้มันเหนื่อยอีกต่อไป อย่างดีเลยปุ๊ยการเปิดปิดน้ำของThongLueก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ไม่ต้องเดินไปเดินมาให้มันเหนื่อยอีกต่อไป ถ้าเพื่อนๆรับชมคลิปนี้เสร็จแล้ว ใครที่มีก๊อกน้ำแล้วสายยางลากไกลๆ ลองเอาวิธีนี้ไปทำใช้กันดูนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ThongLueหน่อย ThongLueจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ ลงให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมอีก ขอบคุณครับปุ๊ยเย็น